ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวิชาวิทยาการคำนวณนะฮะ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ หน่วยการรู้ที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ อัลกอริทึมการแก้ปัญหาชั่วโมงที่ 2 แล้วนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วให้ทำแบบฝึกหัดไปนะครับ ก็มีนักเรียนที่ทำมาหลากหลายความคิดเลย นะครับ หลากหลายความคิดต่างความคิดกันมากเลย บางคนก็ ตอบอีกแบบหนึ่งนะครับ บางคนก็ตอบอีกแบบหนึ่ง ก็คือไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ มันเป็นคำถามปลายเปิด นะครับเป็นคำถามปลายเปิดคือเรามีสิทธิ์ที่จะคิด วิเคราะห์เองได้ ว่ามันควรจะเป็นแบบไหน นะครับ ว่ามันควรจะเป็นยังไง มันไม่มีคำตอบที่ผิด นะครับ แต่บางอันนะฮะ บางข้อนะครับ เขาหลอกมา ถ้าเราไปตอบเสร็จปุ๊บ เราผิดทันทีนะครับมาดู เรามาเฉลยกันดีกว่าครั้งนี้แล้วนะครับ กับการแก้ปัญหานะฮะ โดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะครับปัญหาที่ 1.1 เนาะ คำถามอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ นุกนิกกำลังห่อของขวัญให้เพื่อน 10 คนนะครับ 10 คน โดย <coughs> ของขวัญเป็นตุ๊กตาเซรามิกแบบเดียวกันทั้งหมด นะครับ หลังจากที่ห่อเสร็จพบว่าสร้อยคอที่นุกนิกใส่เนี่ยหายไป นะครับ สร้อยคอหายไปนะ แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหน นักเรียนช่วยนุกนิกแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณอย่างไร นี่ เรามาดู นะครับ อันนี้ครูเฉลยมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนช่วยกันแก้ปัญหาจากสถานการณ์ที่กำหนดให้โดย ใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะครับ นักเรียนคิดว่าสร้อยของนุกนิกที่หายไปนั้น เราสามารถสันนิษฐานอย่างไรได้บ้างนะครับ มันตกอยู่ที่พื้นไหม อาจจะตกอยู่ที่พื้นนะ เพราะว่า ภาพแรกเนี่ยครับ นี่นะ เขาบอกว่านุกนิก สร้อยเธอสวยจังเลย แสดงว่านุกนิกใส่สร้อยมาแน่นอน ข้อ2ว่าข้อ2เขาบอกว่าลืมใส่มานี่ตัดทิ้งไปเลย เป็นไปไม่ได้ นี่ครับ ต้องตอบว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า เพื่อนของนุกนิกเนี่ยทักแล้วว่า เฮ้ยนุกนิกสร้อยเธอสวยจังเลยนะครับ มันเป็นไปได้ที่ว่าจะลืมใส่มาเนาะนะครับ ตกอยู่ที่พื้นนะ เพราะขณะของขวัญเนี่ยอาจจะมีสิ่งของหรือ มือเราเนี่ยนะครับ เกี่ยว สร้อยคอตกไปที่พื้นนี่สันนิษฐานของครูนะ บางคนออกบอกว่าก้มแล้วมันหลุดไป บางคนว่ามันขาด นะครับ บางคนก็ ตอบแนวทางอื่นนะไม่มีผิดนะ1.3ครับหล่นอยู่ในกล่องของขวัญ นะขณะที่ห่อกล่องของขวัญเนี่ย อาจมีสิ่งของหรือมือนี่เกี่ยวสร้อยตกลงไปได้ ก็มีส่วน เพราะว่ามันเป็นอะไร ตุ๊กตาเซรามิก นักเรียนดูตุ๊กตาก่อน ตุ๊กตานี่นะครูวาดรูปตุ๊กตาให้ดู นี่ตุ๊กตาเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีมือถูกไหมครับ มีเท้า อันนี้คือตุ๊กตาเซรามิกเนาะนะครับ มองให้เป็นตุ๊กตานะ มองเป็นตุ๊กตานะ เนี่ยตอนเราใส่ลงในกล่องของขวัญนั้นสมมติในกล่องของขวัญ เราใส่มันลงไป นุกนิกนะครับ นุกนิก ใส่สร้อย ตอนใส่เนี่ยมือนี่อาจจะไปเกี่ยวสร้อยลงไปในนี้ก็ได้ใช่ไหม มือของตุ๊กตาเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวสร้อยของนุกนิกนะครับ ของนุกนิกก็คือ เกี่ยวหล่นลงไปในกล่องของขวัญ นะ จากข้อที่2นะจากการสันนิษฐานของข้อที่1นักเรียนคิดว่าสร้อยหายไปไหนอยู่ที่ไหนเพราะอะไร ลองดูสิ บางคนก็ตอบว่าอ๋อสร้อยหล่นอยู่ที่พื้น แต่ว่าเขาสันนิษฐานมาให้3ข้อแล้ว เห็นไหมเขาสันนิษฐานมาแล้วให้3ข้อนะครับ กล่องสีแดงเขาบอกว่าอยู่ในกล่องสีแดงเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่านุกนิกเนี่ยเห็นไหมที่เขายืนเนี่ยหรอ เขายืนเนี่ยลูก เขายืนตรงกล่องสีแดงกับสี ฟ้า เห็นไหมเพื่อนเขาอยู่กล่องสีเหลืองตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่แรกเลย นะ อาจจะอยู่กล่องสีแดงก็ได้เพราะนุกนิกอาจจะเป็นคนห่อกล่องสีแดงไปอันนี้คือใช้ความคิดเชิงคำนวณนะครับไม่มีผิดไม่ถูกแน่นอนนะฮะคำนี้คำนวณคือมันเป็นความแนวคิดแบบมีเหตุผล เราต้องอ้างเหตุผลมา อ้างเหตุผลมาเพื่อเสริมแนวคิดของเราให้ได้นะครับ กล่องสีเหลืองเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับนุกนิก ไม่ได้ห่อกล่องสีเหลืองถ้าดูจากในรูป นะ ดูจากในรูปแต่อาจจะเป็นไปบอกบางคนบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ นะเพราะว่าเพื่อน มือเพื่อนอะตอนเล่นกันตอนไอ้นี่ตอนในห้องอาจจะมีการเล่นกันหรือมือเพื่อนหรือตุ๊กตาที่เพื่อนถือเกี่ยวสร้อยคอหล่นไปตรงกล่องสีเหลืองก็ได้ แล้วแต่เรา ตอบเราก็ไม่ผิดไม่ถูกแน่นอน นะครับกล่องสีฟ้า นุกนิกก็ห่อกล่องสีฟ้าอาจจะเป็นไปได้ นะ ดูข้อ3นะครับจากข้อที่2ถ้าสร้อยคอ นี่ครับข้อที่2เนาะถ้าสร้อยคอเนี่ยหล่นอยู่ในกล่องของขวัญเราจะรู้ได้อย่างไร ง่ายๆเลย สร้อยคอ หล่นกล่องของขวัญ แน่นอนกล่องของขวัญทุกกล่องมี ตุ๊กตาทุกกล่องเลยทั้งหมด10กล่อง10กล่องเนี่ยมันมีตุ๊กตาถ้า เรา มีสร้อยเส้นหนึ่งใส่ลงไป แน่นอน อันนี้คือน้ำหนักเนี่ยเท่ากับ น้ำหนักนะเท่ากับ10กล่องเหมือนกัน อันนี้ถ้ามีสร้อยคอใส่ลงไปนะครับถ้ามีสร้อยคอลงไปมันก็จะหนักกว่าถูกไหม หนักกว่าไม่มากก็น้อย ไม่มากก็น้อยแต่มันหนักกว่าแน่นอนเราสามารถยกขึ้นมาเทียบกันได้ใช่ไหมครับยกขึ้นสองมือเนี่ยมาเทียบกันแต่ละกล่องยกขึ้นมาเทียบกัน หรือ นะครับหรือ เขาบอกเขย่ากล่องฟังเสียงแตกต่างอันนี้ ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราเขย่าตุ๊กตานะครับ ตัวมันเท่ากันห่อเหมือนกัน ทุกกล่องเขย่ามันก็จะ มีเสียงครับ เสียงอันเดียวอ่ะเสียงเข้าใจเสียงอันเดียวใช่ไหมคือเสียงตุ๊กตาอย่างเดียว แต่ถ้ามีสร้อยลงไปด้วย ถ้าบวกสร้อยลงไปด้วย มันก็จะมีเสียงทั้งสร้อยและก็นาฬิกา นะครับอันนี้คือ ข้อสันนิษฐานเราดูได้อย่างไรเนาะวิธีการ ให้นักเรียนแสดงขั้นตอน การหาสร้อยที่หายไป อ้าวแน่นอนเลยทุกอย่างที่หาย สมมุติเราทำกระเป๋าตังค์หาย กระเป๋าตังค์เรา มีตังค์อยู่ประมาณ200หล่นหายไป นะครับแน่นอนเลย อย่างแรกที่เราจะดูคือที่อะไร ที่พื้น โอ้เราไปปุ๊บเราหากระเป๋าไม่เจอแล้วเราคำหากระเป๋าเราไม่เจอต้องหาที่พื้นก่อนแน่นอนเฮ้ยตรงไหนวะเรามองที่พื้นแน่นอนอยู่แล้ว เราแสดงก็ได้ก่อนนี่แสดงความคิดคือต้องหาก่อนทำไมต้องมาหาที่พื้นน่ะเพราะพื้นมันอยู่ใกล้ตัวเราและมันหาง่ายที่สุด มันกว้าง นะครับ ขั้นตอนของตรงนี้ก็จะเป็นหาที่พื้นก่อน แล้วก็ไปหาที่อะไรยกที่กล่องเพื่อดูน้ำหนักแล้วก็เขย่ากล่องของขวัญนั่นเองเขย่าดูเสียง อันที่3เลย เราต้องยกด้วยเฮ้ยอันไหนหนักวะ เอาความจริงเลย นะครับเอาความจริงเลย ก็ประมาณนี้นะครับในการทำใบงานที่ 1.1.1 นะครับเรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ อันนี้ไม่มีผิดไม่ถูกเพราะมันเป็นแนวคิดของใคร แนวคิดของเรา แนวคิด ของเรา ของตัวเราอะเราไม่มีผิดแน่นอน เรามีเหตุผลที่ว่าเราต้องตอบข้อนี้เราต้องตอบแบบนี้ เราสามารถยกเหตุผล เนี่ย ยกเหตุผลมาอ้าง คำตอบเราได้นั่นแหละนะครับใช้แนวคิดเชิงคำนวณ ยกตัวอย่างเอายกตัวอย่างบ้าง วันนี้ต้องเตรียมล่มไป ฝนตกแน่นอน เรายกเหตุผลว่าทำไมฝนถึงตกล่ะเพราะว่า มีคำว่าเพราะว่าตามนะเพราะว่าวันนี้ ท้องฟ้ามีเมฆเยอะเกินไป มีเมฆเยอะเกินไปและเหมือนจะ ร้อนเกินไป อาจจะทำให้ฝนตกได้นะนี่คือเรายกตัวอย่างยกเหตุผลขึ้นมาประกอบ คำสันนิษฐานของเราให้ว่าให้มันเป็นจริงนะให้มันเป็นจริงประมาณนี้นะครับโอเค ดูเรื่องต่อไป การแสดงอัลกอริทึม เราดู การแสดงอัลกอริทึมนะครับเป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนนะครับโดยการเขียนบอกเล่าวาดภาพหรือใช้สัญลักษณ์ซึ่งทำได้ดังนี้ นะครับ สถานการณ์นะฮะกิ่งได้รับมอบหมายจากคุณแม่ให้ล้างจานนะครับหลังจากที่รับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วซึ่งกิ่งจะต้องล้างจานของทุกคนในบ้านให้หมดนะกิ่งรับหน้าที่ล้างจาน นะครับ <coughs> ต่อไปนะ ลองมาดูต่อ นี่ครับเด็กหญิงกิ่งนะกับคุณแม่เนาะ หนึ่งนะครับการแสดงขั้นตอน วิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่าคือ การใช้ข้อความที่เป็นภาษาพูดในการอธิบายลำดับขั้นตอนเป็นวิธีการแก้ปัญหา ภาษาพูด เราดูนะภาษาพูดคือเราพูดกัน นะครับพูดกันว่า สวัสดี <coughs> กินข้าว นะครับกินข้าว ล้างมือล้างจานตักข้าวนี่เรียกเป็นภาษาพูดไม่ใช่ภาษาทางการไม่ใช่ภาษาเขียนเนาะเรามาดู นะครับมี5ลำดับนะของเด็กหญิงกิ่งนะครับที่จะ ล้างจานนะครับอย่างแรกเราต้อง จะล้างเราต้องหยิบทีละจานไหมไม่ใช่ เราต้องรวบรวมจานก่อนรวบรวมจานแน่นอนให้ได้ก่อน นะรวบรวมจานก่อนกวาดเศษอาหารทิ้งให้เรียบร้อยนะครับล้างจานด้วยน้ำยาล้างจาน หรือบางคนบอกว่าครูครับผมล้างน้ำเปล่าก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาล้างน้ำจานแล้วค่อยน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับล้างจานด้วยน้ำสะอาดนะครับเอาจานไปผึ่งให้แห้งนี่คือการแก้ปัญหาของเด็กหญิงกิ่งนะครับของกิ่งเนาะ ของเด็กหญิงกิ่ง คือนี่คือการแก้ปัญหาของเขาไม่ผิด แก้ปัญหาคือเราเขียนลำดับความคิดของเรามาว่าแต่ละข้อว่า มันมีวิธีการแก้ไขยังไงนั่นเอง นะครับไม่ผิดนะไม่มีใครผิดนะครับนักเรียนจะตอบ <coughs> กวาดเศษอาหารทิ้งแล้วค่อยรวบรวมจานก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วแต่เราเลยแล้วแต่การแก้ปัญหาของเราซึ่งการแก้ปัญหานั้นนะครับเคยบอกตั้งแต่ต้นชั่วโมงที่แล้วนะครับ มันมีหลายวิธีนะครับซึ่งทำให้ผลลัพธ์มันเกิดผลลัพธ์เดียวกันได้ นะมีหลายวิธีที่ทำให้ผลลัพธ์ เกิดผลลัพธ์เดียวได้เช่น ตัวอย่างเลยเราหิวข้าวเหมือนเดิม หิวข้าวบางคนก็กินข้าว1จานอิ่ม บางคนกิน2จานบางคนกิน3จานบางคนกิน4จานบางคนไม่กินข้าวบางคนกินก๋วยเตี๋ยวบางคนกินพิซซ่าบางคนกินไข่ KFC นะครับบางคนกินลูกชิ้นบางคนกินน้ำก็อิ่มแล้ว เนี่ยผลลัพธ์คืออิ่มเหมือนกันแต่ การแก้ปัญหาความหิวเรามันต่างกันบางคนกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมบางคนกินพิซซ่าเนี่ยมันต่างกันแล้วแต่มันอิ่มเหมือนกันนะครับประมาณนี้ ดูต่อไปนะ โอ้โทษที มาดูใบงานนี้นะครับใบงานที่ 1.2.1 การแสดงขั้นตอน วิธีการแก้ปัญหาโดยการบอกเล่านะครับให้ในพิจารณาสถานการณ์ แล้วแสดงอัลกอริทึมออกมาเป็นขั้นตอนด้วยการวิธีการบอกเล่าวาดภาพและการใช้สัญลักษณ์ โดย นะครับ ในโรงอาหารเนี่ยสถานการณ์นะในโรงอาหารของโรงเรียนมักพบปัญหาของนักเรียนนะครับ ทานอาหารแล้ววางทิ้งไว้บน โต๊ะอาหารนะครับให้นักเรียนวางแผนเพื่อแก้ปัญหา แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ การทานอาหารแล้วไม่เก็บจานจากการบอกเล่าให้ถูกต้องนะครับบอกเล่าก่อนตอนนี้นะฮะให้ทำการบอกเล่าก่อนทำยังไงการบอกเล่านี่ย้อนไปเมื่อกี้ อย่างเรื่องจริงนี่คือวิธีการบอกเล่า นะครับเขียนบอกเล่าให้ได้ นะเราทำยังไงนะครับเราจะทำยังไง โอเคไหม เรามาดู นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เวลาสักประมาณ5นาทีก่อนแล้วกันนะ5นาทีนะครับในการทำเนาะในการทำ ถ้าเรียนทำ เสร็จแล้วนักเรียนก็ เอามาดูอีกทีหนึ่งนะฮะเอามาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าตรงกับที่ครู เฉลยไหมนะครับ ครับระหว่างที่ทำก็ ฟังเพลง ไปก่อนนะฮะ5นาทีนะครับ5นาที นะ ที่เราจะ ทำให้มันสำเร็จเนาะประมาณ5นาที อ่ะ ฟังเพลงไปก่อน
อยากต่อว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอแต่ไม่ยอมจับเราคู่กัน ฟ้าดินจงใจแกล้งเราเธอว่าหรือเปล่า ทำไมนะต้องห้ามรักกัน ความเหมาะสมในหรือที่ยืนยาวถึงในใจมันค้านสุดท้ายต้องยอมจำนน ก่อนจะล้นของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้นลง แค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำ พูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักรักตลอดไป ก็ชาตินี้แค่ได้พบเจอ ก็ชาติหน้าค่อยฝันกันใหม่ วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน พอใจแล้วใช่ไหมฟ้าดิน
วิธีการตอบนะครับ ให้เรียนตอบลงสมุดนะครูลืมบอกนะครับ ตอบลงสมุดเลยนะ
ต้องเจ็บ
ไม่ต้องลอก
ต้องน้ำตา
โจทย์นะครับ เขียนแค่ว่าในงานที่ 1.2.1 นะครับ เรื่องการแสดง
มีคน
ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะครับไม่ต้อง
ต้องเป็นเราสองคน
เขียนลอกโจทย์มา แต่โทษทีนะฮะ โทษทีไม่เป็นไร
หวังว่าคงพอใจ
นะครับ นะใครเขียนยังไงแล้วก็บอกนะครับ บอกไม่เป็นไรนะครับ
ก่อนความฝันของเราสิ้น
จบเพลงนี้นะครูจะมาเฉลยนะ
แค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอ สักคำ พูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักรักตลอดไป ก็ชาตินี้แค่ได้พบเจอ
นะครับช่วงนี้ก็ ดูแลตัวเองดีนะครับ
ฝันกันไหม วัน
เรื่องสถานการณ์โควิด -19 นะก็
นี้ใจสลา ย
ยังรุนแรงอยู่
ยอมจำนน ให้ฟ้า
ทุกวันเลยตอนนี้นะฮะ
แยกเราไกล
ยังรุนแรงมากแล้วก็ เรา ต้องปกป้องตัวเองนะครับปกป้องตัวเองจาก สถานการณ์นี้ให้รอดพ้นให้ได้นะครับ
แค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำ พูดในวันที่จำต้องจาก
วิตามินซีนะฮะเขาก็มีวิตามินซีเขาบอกว่าช่วยได้ช่วยในการ ป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ กับพวกโควิด -19 เนี่ยวิตามินซีนะครับ ดีเลยนะกินดีเลย
ค่อยฝันกันไหม
เนี่ยเราคนก็เวลาออกไปไหนก็ใส่แมสเรียบร้อยนะครับ กระทุ่มลมเรามีทุกวันเลยนะ
ยอมจำนน
ลมเรามีทุกวันเลยนะครับต้องระวังตัวไว้นะครับ
ไกลกัน
ใครมีอาการอะไรก็
คนรักกัน
รีบนะครับรีบไปปรึกษาแพทย์แล้วก็ตรวจให้เรียบร้อยนะครับมีอาการคล้ายๆนะหรือว่าไปสถานที่เสี่ยงมาหรือสัมผัสผู้ป่วยที่ ผู้ป่วยยืนยันอย่างเงี้ยครับเราก็ ไปตรวจให้เรียบร้อยนะครับตรวจเรียบร้อยนะ โอเคเรามาดู เฉลยกันดีกว่า นะครับ หลายๆคนอาจจะทำเสร็จแล้วนะถ้าใครยังไม่เสร็จก็ นะครับทำให้มันเสร็จเนาะทำมันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวตามครูมานะ อ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องซื้ออาหารก่อนแน่นอน ถ้าเราไม่ไปซื้ออาหารหรือรับอาหารนะครับถ้าเป็นป.4 ก็จะไปรับอาหารนะครับที่คุณครูเนาะ ครูเขาก็จะให้ทานอาหารฟรีนะครับก็ไปรับมา ครับ ซื้ออาหารนะครับ2นำอาหารมารับประทานที่โต๊ะนะครับ ให้ค่อย3รับประทานอาหารให้เสร็จ ต่อไปนะครับนำภาชนะไปเก็บที่จุดเก็บภาชนะ ใช่ครับตอน ช่วงที่เขาเปิดเทอมนะฮะเปิดเทอมช่วงนั้นนะพวกครูก็จะไปยืนนะท่านเรียนสังเกตคือครูจะไปยืนนะครับยืนรอเพื่อให้เรียนเนี่ยเอาเศษอาหารมาเคลียร์แล้วก็วางถาดให้เป็นระเบียบใช่ไหม หลายๆคนอาจจะเห็นครูพวกครูโจ้อย่างเงี้ยครับที่ไปยืน รอพวกเธอนะฮะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับ5นะครับตรวจสอบว่าที่โต๊ะยังมีภาชนะอยู่หรือไม่นะครับนี่เป็นเงื่อนไขแหละ ตรวจสอบว่ามีไหมถ้ามี ทำอะไรครับให้กลับไปข้อที่4ก็คือถ้ามีให้กลับไปอย่างนี้ ถ้ามีก็คือให้นำภาชนะไปเก็บที่จุดเก็บแต่ถ้าไม่มีคือ สิ้นสุดการทำงานคือจบ เราภาชนะเก็บละ อันนี้คือการแสดงขั้นตอนการเขียนง่ายไหม เนี่ยจบการทำงาน นะครับการแสดงขั้นตอนโดยวิธีการแก้ปัญหาก็คือโดยการบอกเล่านี่แค่ง่ายเลย นะครับ เป็นวิธีการที่เรา ใช้อยู่ตลอดอยู่แล้ว เป็นวิธีการที่เราใช้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ วิธีการที่เราใช้อยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่แค่เอามาเขียนเป็นขั้นตอนในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับดูข้อต่อไป นะครับ2การแสดงขั้นตอน วิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพ อันเนี้ยจะยากสำหรับคนที่ วาดภาพไม่เก่งแต่พยายามวาดให้อธิบายให้ได้แค่นั้นเอง ไม่ต้องวาดสวยนะครับไม่ต้องวาดแบบว่าโอ้โหต้องสวยต้องลงสี แต่วาดให้มันรู้เรื่องวาดให้แบบดูให้คนอื่นเขาดูรู้เรื่องนะครับให้มันมองเห็นภาพออกแค่นั้นเอง นะครับ การแก้ปัญหาโดยการวาดภาพคือการใช้รูปอธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาทำให้สามารถเห็นระดับขั้นตอน วิธีการทำงานได้ชัดเจนกว่าการแสดงขั้นตอน วิธีการเขียนบอกเล่าเพราะมันเห็นภาพไงลูก มันเห็นภาพอย่างเช่นดู ขั้นตอนการล้างจานอันนี้คือ การแสดงขั้นตอนการล้างจานนะครับขั้นตอนการล้างจาน ดูนะ ปึ๊บหนึ่งเห็นไหมเขาทำอะไรเขาคือเก็บรวบรวมจานอาหาร แล้วก็มาทำอะไรครับ นี่เขี่ยเศษอาหารทิ้ง แล้วก็ไปล้างจานนะครับแล้วก็ไปล้างน้ำ แล้วก็เอาไปตากให้แห้งนี่ไง เป็นการวาดรูปวาดภาพนักเรียนไม่ต้องวาดสวยขนาดนี้นะไม่ต้องวาดสวยแบบโอ้โหผมต้องวาดครูครับผมทำไม่เสร็จหรอกทำไมผมวาดจานใบหนึ่งไม่ได้เลย ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราก็ ที่วาดให้มันดูออกนะดูออกว่ามันคือรูปอะไรนั่นเองพยายามหน่อยนะครับพยายามหน่อย เป็นการบ้านแล้วกันนะครับ การบ้านส่งอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมนะส่งอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมหรือใครทำเสร็จแล้วก็ส่งมาเลยในไลน์กลุ่มนะครับ การบ้านนะครับใบงานที่ 1.2.1 นะครับเรื่องการแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพ ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์แล้วแสดงอัลกอริทึมออกมาเป็นขั้นตอนด้วยวิธีการบอกเล่าวาดภาพและการใช้สัญลักษณ์นะครับ ในโรงอาหารของเรียนมักพบปัญหา นี่สถานการณ์เดิมเลยนักเรียนทานอาหารแล้ววางจานไว้บนโต๊ะอาหารนะครับ ให้นักเรียนวางแผนเพื่อแก้ปัญหา นะครับแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา นะครับการทานอาหารแล้วไม่เก็บจานจากการวาดภาพให้ถูกต้องครบถ้วน ก็อันนี้ก็ทำลงสมุดเหมือนเดิมนะครับ ทำลงสมุดเหมือนเดิม วาดให้เรียบร้อยไม่ต้องลงสีก็ได้หรือจะลงสีก็ได้นะถ้าแบบโอ๊ยครูครับผมอยากลงสีจังเลยหนูอยากลงสีจังเลยก็ได้นะครับก็ลงสีได้เหมือนกันนะ ทำลงสมุดส่งอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับขอขอบคุณนักเรียนทุกท่านนะครับที่ตั้งใจตั้งแต่ต้นชั่วโมงมาครับขอบคุณมากครับ